สวัสดีครับพบกับบาสเช่นเคยนะครับกับรายการใหม่ที่มีชื่อว่า Chef Bas Fast Food นะครับส่วนเมนูวันนี้นะครับที่บาสอยากจะทำนะครับเป็นเมนูเขาเรียกว่าเป็นเมนูพื้นฐานของชีวิตประจำวันหลายๆคนนะฮะเป็นอาหารสตรีทฟู้ดนะครับอีกแบบหนึ่งชื่อว่ากะเพราหมูสับนะครับแต่พิเศษวันนี้เป็นเมนูที่ผสมผสานไข่ข้นลงไปในกะเพราด้วยนะก็เดี๋ยวมาดูส่วนผสมก่อนว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมหมูสับมีพริกนะครับเป็นพริกจินดาเนาะกระเทียมด้วยมีน้ำมันพืชมีไข่ไก่มีกะเพราแดงนะวันนี้บาสใช้เป็นกะเพราแดงข้าวสวยนะครับส่วนเครื่องปรุงก็มีสี่อย่างน้ำปลาซอสหอยนางรมหรือน้ำมันหอยเนี่ยแล้วก็น้ำตาลบวกกับซีอิ๊วหวานนะครับพอเราทราบส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยบาสก็จะลงมือทำลงมือทำด้วยอาวุธแรกก็คือสากกระเบือกับครกแล้วก็ตามด้วยพริกกับกระเทียมนะครับวันนี้กระเทียมที่ใช้ก็เป็นกระเทียมไทยใช่ป่ะแล้วก็มีพริกจินดาสองสีนะเริ่มจากหั่นพริกครึ่งหนึ่งก่อนเพื่อที่จะ เรียกว่าตำแบบง่ายๆ เวลาตำก็จะแบบไม่ต้องเขาเรียกว่าขยี้ ออกแรงเยอะๆอะไรเงี้ยก็หั่นสักครึ่งหนึ่งจะได้ตำง่ายๆเนาะ
Okay.
เนี่ยตำพริกไป สักแป๊บหนึ่ง แค่แตกๆพอนะจากนั้นใส่กระเทียมกระเทียมไทยนะ เนี่ยนะครับตำตำให้ตัวกระเทียมกับพริกเข้ากัน โดยส่วนตัวไม่ชอบให้มันแบบแหลกมากก็ หยาบๆหน่อยนะ มาเตรียมส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งก็คือไข่ข้นก่อนแล้วกัน
Okay.
ง่ายๆนะไข่ข้นเนี่ย คือบาสใช้สามฟองเพราะว่าไข่ข้นมันเป็นเมนูที่แบบเปลืองไข่อะ แต่มันก็อร่อยมันก็อร่อย ครั้งแรกนะไม่เคยทำมาก่อนเหมือนกัน เห็นเขากำลังฮิตๆกันก็เดี๋ยวจะลองทำดู แอบปรุงรสหน่อยได้ไหมฮะ เอาอะไรดีอะเอาน้ำปลาแล้วกัน original เขาไม่ได้ใส่นะใส่เกลือนะ ถ้าจะไม่ผิด เรา <laughs> รอน้ำปลาไป ไหนๆก็ไหนๆแล้ว อ่ะตีให้เข้ากันนะครับ โอเคตอนนี้เราเตรียมวัตถุดิบที่พร้อมที่จะผัดเนี่ยหลายๆตัวเรียบร้อยแล้วไม่หลายตัวที่มีแค่สองตัวเองมีแค่พริกกับกับไข่ใช่ป่ะไปเดี๋ยวเราไป ตรงนู้นนะไปทำกันดีกว่าเริ่มแรกบาสวอร์มกระทะเหมือนที่เคยสอนไปก่อนหน้านี้กับรายการ Cooking Cafe ใช่ป่ะ
Okay.
ก็วอร์มกระทะก่อนร้อน ร้อนเสร็จใส่น้ำมัน สองช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็พริกกระเทียมที่เราใส่ไปเอ่อที่เราตำเมื่อกี้เนี่ยฮะ ใส่ไปจากนั้นแล้วก็ ผัด นี่ครับ จะเขาเรียกว่าได้กลิ่นหอมอะ หอมเลย มีกลิ่นของพริกกับกระเทียมขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ผัดสังเกตให้มันดูแบบกระเทียมเริ่มเริ่มแบบเจียวๆอ่ะเจียวๆเหลืองๆหน่อยๆนะแล้วก็ใส่หมูลงไป ตอนนี้ใส่หมูลงไปนะ หมูประมาณสองขีดครึ่งนะ ถ้าเพื่อนๆอยากแบบเปลี่ยนจากเนื้อหมูเป็นเนื้อไก่หรือว่าเป็นเนื้อวัวก็ได้นะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะวิธีทำเนี่ยก็คล้ายๆกันเลยไม่ต้องเปลี่ยน โอเคพอหมูแบบเริ่มสลดความร้อนอ่ะบาสก็จะ ปรุงรสนะครับน้ำปลาก่อน ประมาณครึ่งช้อนฮะฮะ รอบๆนะเขาเรียกว่าไล่คาวของน้ำปลาออก แล้วก็ ซอสหอยนางรมหรือน้ำมันหอยเนี่ยช้อนหนึ่ง ซีอิ๊วดำนิดหน่อย
Okay.
ซีอิ๊วดำหรือซีอิ๊วหวานก็ได้นะครับ ตามด้วยน้ำตาลทราย อ่ะ เรียบร้อยแล้วใช่ปะเราก็ ผัดต่อไป แบบนี้ที่บาสผัดเนี่ยเขาเรียกว่าจะไม่ใช่เป็นแบบ ที่เราเคยทานกันทั่วไปนะจะเป็นแบบผัดแห้งเนาะ เพราะว่าน้ำจะไม่มีน้ำซอสที่แบบคลุกคลุกคลิกแบบเยอะเกินนะฮะก็จะเป็นแค่คลุกคลิกแค่ตัวเนื้อเคลือบตัวเนื้อสัตว์เฉยๆเห็นไหม สีน่าทานนะเริ่มมาแล้วอ่ะใส่กะเพราลงไปก่อนนิดหน่อยกะเพราที่ใช้วันนี้เป็นกะเพราแดงใช่ไหมหลายๆคนถามว่าทำไมต้องใช้กะเพราแดงเนื่องจากว่ากะเพราแดงอาจจะมีกลิ่นหอมที่ชัดกว่ากะเพราสีเขียวธรรมดานะฮะ ขอชิมนิดนึง แซ่บ เคล็ดลับของบาสอีกอย่างหนึ่งคืออะไรว่าเมื่อกี้เนี่ยเพื่อนๆเห็นใช่ป่ะว่าบาสเวลาผัดอ่ะ บาสจะไม่ให้เนื้อหมูมันสุกแบบสุกเลยอ่ะเออแล้วก็ปรุงใช่ไหมคือ สุกประมาณเจ็ดสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นนะปรุงใช่ไหมเนื่องจากว่าเนื้อเนื้อหมูสับมันสุกเร็วอ่ะแล้วก็มีเครื่องปรุงที่เป็นของเหลวเวลาผสมกันอยู่เนี่ย มันจะทำให้เขาเรียกว่า ทำให้สุกได้ง่ายขึ้นแล้วก็รสชาติมันซึมได้เร็วมากขึ้นนะครับนี่อาจจะเป็นเทคนิคนึงนะส่วนตัวนะครับที่บาสชอบใช้อยู่ตลอดโอเค จากนั้นเราจะมาปิดท้ายด้วยกะเพราอีกรอบหนึ่ง คือพอมันเป็นกะเพราอยากให้กะเพรามันเข้มๆอ่ะบาสก็จะนี่แหละชอบใส่ไงเยอะๆเออ น่าทานไหม พูดเองคนเดียวน่าทานคนเดียวสบายใจจัง เรียบร้อย จบ พักไว้ก่อน ปุ๊บเนรมิตหายวับปุ๊บ เมื่อกี้เราทำตัวกะเพราไปแล้วใช่ไหมครับบาสก็จะพักไว้ข้างๆอย่างนี้แหละ จากนั้นแล้วก็บาสจะมาทำไข่ข้นไข่ข้นคนจาง <laughs> จางมุกมุกคนอ่ะจาง นะโอเคใส่น้ำมันลงไปวอร์มกระทะใช่ไหมสักพักหนึ่งก็ ใส่น้ำมันลงไปจากนั้นแล้วก็ ร่อน กระทะกับน้ำมันให้เข้ากัน กระทะที่ใช้ก็แนะนำให้เป็นกระทะเทฟลอนนะครับ เพื่อที่จะ การันตีได้ว่าคุณทำแล้วมันจะไม่ติดกระทะนะอีกอย่างหนึ่งที่ใช้ก็คือตะเกียบนะครับ กระทะร้อนร้อนเสร็จแล้ว ค่อยเบาไฟนะ โอเคร้อนแล้วครับร้อนแล้วก็เบา อ่ะดูไฟก่อนดูไฟก่อนขนาดนี้นะไม่แรงมากเนาะกระทะใหญ่นะฮะแต่ถ้าเพื่อนกระทะเล็กก็อาจจะต้องเบาไฟกว่านี้หน่อยนึงจากนั้นแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวขอลดน้ำมันอีกทีนึงก่อนเพื่อความชัวร์ ใส่ไข่ลงไป เห็นแล้วใช่ไหม ไข่ลงไปแล้วก็รอให้ไข่แบบมันเซ็ตตัวนิดนึงพอไข่เซ็ตตัวนิดนึงก็ ดันไข่ ไข่จะม้วนก็ได้นะแต่ม้วนไม่เป็นไง แค่นี้ แค่นี้ก็พอแล้วปิดไฟ ปิดไฟเลย ยังร้อนอยู่นะเนี่ยยังร้อนอยู่ ทิ้งไว้ละเดี๋ยวมันก็จะ สุกเรื่อยๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนใช่ไหมว่าอยากรู้ว่ารสชาติของเมนูที่บาสทำวันนี้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวบาสจะเป็นคนที่พิสูจน์ให้แล้วจะบอกว่ารสชาติที่บาสทำในวันนี้ มันเป็นยังไงนะโอเค เริ่มจากการชิมตัว กะเพราก่อนนะครับการชิมที่ถูกต้องก็คือต้องใช้ปริมาณเยอะหน่อยนะฮะ อืม เค็มหวานนิดหน่อย กลิ่นพริกกระเทียมกะเพราเต็มตามด้วยตัวไข่ กับข้าว ลงตัว ลงตัวมากลงตัวเพราะว่าตัวไข่ที่บาสทำมันเนี่ยรสชาติมันไม่ได้จัดเกินไปครับเพื่อนๆแล้วก็มีตัวน้ำปลาเข้าไปแค่แบบเหมือนแบบแค่ไข่มีรสชาติอะแล้วก็พอไข่เราทำวิธีเนี่ยมันเบามันเบาในที่หมายถึงว่า มันไม่อมน้ำมันน้ำมันไม่เยอะใช่ป่ะเพื่อนๆเห็นใช่ป่ะว่ามันน้ำมันเราไม่ได้ใช้เยอะแล้วก็ตัวรสชาติที่มันจัดอะของตัวกะเพราอะมันเจอกับไข่ที่มันตัวซอฟของรสชาติเนี่ยพอมาทานกับข้าวโอ้โหอร่อยมากนะครับ ที่สุดแล้ววันนี้ อาหารสตรีทฟู้ดธรรมดาก็ไม่ธรรมดาโดยที่เราปรับเปลี่ยนหน้าตาอีกทีหนึ่งนะครับก็อยากให้เพื่อนๆลองมาทำดูนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับกับช่อง Chef Bas Fast Food นะครับไลค์แชร์ Subscribe นะครับเยอะๆนะครับแล้วก็คลิปหน้าอยากจะ ทำเมนูที่มันฟาสต์ฟู้ดอีกอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูว่าเป็นเมนูอะไรนะครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะครับ